โอเคนะครับให้มีสัญญาณมาแล้วนะจากเสียงพวกเราเสียง กลุ่มที่เรียน สร้างเก่งรวยกว่านะครับซึ่งวันนี้เราก็ปิดคอร์สกันไปเรียบร้อยแล้วนะครับแต่ประทับใจแล้วก็ทึ่งในแนวคิดของ เขาเรียกว่าอาชีพนางฟ้าเนาะเป็นภาษาไทยคือใช้คำว่าอะไร
พนักงานต้อนรับบนเครื่องบินค่ะ
พนักงานต้อนรับบนเครื่องบินภาษาอังกฤษที่พวกเราเข้าใจคือ
แอร์โฮสเตส
บอกสายการบินได้ไหมไม่ได้เนาะ
อยู่มาอย่างยาวนาน
บอกได้ อ๋อ เป็นสายการบินแห่งชาติที่อยู่อย่างยาวนานพูดอย่างนี้ก็ได้เนาะ
ได้
ก็คือแปลกว่าเราบินอยู่บนฟ้าดีๆเรานึกอะไรเราถึงลงมาอยากจะมาอยู่บนดินเหมือนมนุษย์
ก็ถ้าเอา จริงๆก็คือ จุดประสงค์คืออยากจะหาอะไรที่ทำแล้วตอบโจทย์ให้กับตัวเองว่า ไม่ต้องไม่ต้องเสียสุขภาพแล้วก็มีเวลาอยู่กับครอบครัว
ครับ ก็คือลักษณะอาชีพเราเนี่ยจะทำให้การนอนการเปลี่ยนเวลาการอะไรพวกนี้มีผลกระทบ
ใช่ค่ะ มีผลกระทบเยอะกับสุขภาพร่างกายค่ะ
ครับ ก็เลยมองหาอะไรที่มันตอบโจทย์ตรงนี้
ใช่ค่ะ
ทำอาชีพนี้มานานเนี่ย
ถ้านับโดยรวมทั้งหมดแล้วรวมสายการบินก่อนหน้านี้ด้วยก็เข้าปีที่10
ครับ อ๋อสองสายการบินแล้วเหรอ
ค่ะ
โอ้ไม่ธรรมดานะครับก็บินมาแล้วทั่วโลก
ก็เกือบเกือบยังไม่ทั่วขนาดนั้น
ยังไม่ทั่วใช่ไหม
ใช่ค่ะ
แล้วไปแล้วประทับใจอะไรบ้างทั่วโลกเนี่ยเวลาเราบินไป
ก็เวลาไปต่างประเทศก็คือเหมือนกับเราได้ไปใช้ชีวิตได้ไปเห็นมุมมองของเขาเหมือนกับได้อย่างที่เขาบอกว่าเวลายิ่งเดินทางเยอะมันก็จะยิ่งทำให้เราเห็นเยอะ
อืม
มันทำให้เรา มองโลกในมุมที่ต่างออกไปแล้วก็มันก็เปิดโลกมันทำให้เรามองเห็นว่าอ๋อคนแต่ละชาติเขามี
ครับ
character แบบไหน
อืม
เขามีแนวคิดแบบไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ลักษณะบ้านเมืองของเขาแต่ละอย่างเป็นยังไงอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ ชอบบ้านไหนมั่งที่ไป
ถ้าพูดถึง ลักษณะการใช้ชีวิตจะชอบญี่ปุ่นค่ะ
เหรอ
ใช่เพราะว่ามันใช้ชีวิตง่ายแล้วคนเขาเป็นระเบียบ
ครับผม
ค่ะ
อื
มัน
ม
มันสามารถใช้ชีวิตได้ง่าย
ครับผม
แล้วก็ความปลอดภัยก็ค่อนข้างสูง
อืมที่บินนะฮะ
ที่ญี่ปุ่น
<laughs> เสียงบอเขาเรียกว่าสมัยก่อนที่เป็นอะไรนะปักกิ่งแทรก <laughs> เกิดทันป่ะ <laughs> เหรอยังเกิดไม่ทันใช่ไหมแต่สมัยก่อนเป็นปักกิ่งแทรกนะโอเคไม่เป็นไรก็ถือว่าเป็นประสบการณ์ที่ความใฝ่ฝันของหลายๆคนของผู้หญิงหลายๆคนเลยฉันอยากจะเป็นนางฟ้าฉันอยากจะเป็น
ใช่
ทำงานบนเครื่องบินเป็นแอร์โฮสเตสใช่ป่ะแต่ทีนี้พอทำไปสัก10
ใช่
ปีแล้วเริ่มรู้สึกว่าความฝันเป็นจริงแล้ว
ภาพที่มองไว้ตอนก่อนที่จะเป็นกับพอได้เข้ามาเป็นแล้วมันก็จะแตกต่างกัน
ครับ ครับ
ค่ะมัน สิ่งที่เห็นกับสิ่งที่เป็น <laughs> มันก็จะค่อนข้างมีข้อเปรียบเทียบกันอยู่หลายอย่างข้อดีมันก็มีเยอะแต่ข้อเสียมันก็มีเยอะเหมือนกัน
ครับผม ครับ อืมอืมอืม
ใช่คือมันก็ขึ้นอยู่กับแต่ละคนว่า จะเปรียบเทียบยังไงว่ายังยอมรับข้อดี ได้มากอยู่แล้วก็ข้อเสียที่มีก็โอเคยังทนได้อยู่ก็สามารถทำต่อไปได้
ที่ทำอยู่นี่คือพอทนได้ความหมายคืออย่างนั้นใช่ไหม
<laughs> ยังพอทนได้อยู่
อ๋อโอเคแล้วมาหันมาสนใจเรื่องอสังหาไงเพราะเราอยู่ในวงการตัวนั้นมันไม่เกี่ยวกับเราอยู่แล้ว
ก็ จริงๆ ถ้าเกิดให้เล่าเริ่มต้นตามไทม์ไลน์เลยเนี่ยคือย้อนไปตั้งแต่ตอนสักประมาณ
ครับ
เกือบเกือบ2 ปีที่แล้วคือไปห้างแล้วก็ระหว่างรอคุณแม่เข้าห้องน้ำ
ครับ ครับ
ก็หันไปเจอร้านหนังสือ
อ่า
แล้วก็เจอชวนคุณรวยด้วยอสังหาแล้วก็ต่อท้ายว่าโดยใช้เงินคนอื่น
เออ
เราก็มองแล้วก็บอกว่าแม่งโม้
โอ้โห โม
ไม่มีทางไม่มีทางเป็นไปได้และยิ่งทำอสังหาเนี่ยเราใช้เงินคนอื่นเนี่ย
อ่า ครับ อืม
ขายคอร์สแน่นอน
อืม
ขายคอร์ส1,000,000%ถ้าไม่ขายคอร์สก็ต้อง MLM
อ่า
ก็ไม่สนใจก็ไม่ได้มีค้วามคิดว่าจะสนใจอะไร
โอ แสดงอาจจะมีคนมองแบบนี้เยอะนะ คนนี้อย่างนี้เยอะนะ
ก็อาจจะอย่างนั้น
แล้วมัน
ก็มองแล้วก็เลยผ่านไป
ต่อมา ครับ
แล้วอยู่มาวันหนึ่ง ซึ่งต้องบอกก่อนว่าคือคุณพ่อเนี่ยเป็นอาจารย์แล้วก็เป็นซินแสฮวงจุ้ยแล้วเขาอ่ะเคยพูดบอกว่า ให้อายเนี่ยทำเกี่ยวกับอสังหา
อ่าฮะ
มันจะทำได้แล้วก็เหมือนกับมันจะถูกโฉลกกับเราเราก็บอกว่าไม่อ่ะ
อ๋อหมายถึงพ่ออาจจะดูเรื่องวันเดือนปีเกิดเรื่องธาตุของเราแล้ว
ใช่
พ่อบอกว่าเราเหมาะกับอาชีพนี้
ใช่แต่เราบอกว่าอาชีพนี้ก็โอเคมันก็มีเหล็กอิฐหินปูนทรายไงเครื่องบินก็เหล็กมันก็ได้เหมือนกัน
อืม เอ้ ยคนเรานี่ก็คือเถียงไปในสิ่งที่เราชอบใช่ไหมเออ
ใช่แล้วเราก็ไม่สนใจแล้วก็เลยผ่านไปแล้วก็อยู่มาวันหนึ่งคือปีที่แล้วคือ
เออ ครับ
คุณพ่อเนี่ยเขาได้เข้ามาเรียนกับอาจารย์เอกก่อนซึ่งเราก็ไม่รู้ว่าคุณพ่อเขาเข้ามาเรียนกับอาจารย์เอกแล้วเขาก็ส่งลิงก์มาบอกว่า
อืม ครับ
เป็นลิงก์ชวนคุณรวยด้วยอสังหาเป็นลิงก์คอร์สเนี่ยแหละค่ะ
ครับ
ก็ส่งมาให้แล้วเราบอกเราก็เลยเห็นแล้วเราก็เลยรีบไลน์ตอบกลับไปว่าพ่อ
อ่า
อย่าไปโดนเขาหลอกนะ
โอ้ย
อัน
เออ
คือ เป็นถึงซินแสเป็นถึงอาจารย์เนี่ยมีลูกศิษย์เยอะแยะแล้วถ้าไปโดนเขาหลอกนี่อายเขานะ
โอ้
คือตอนนั้นน่ะบอกพ่อไปอย่างนั้นบอกว่า
ฮะ ครับ
คือทำอะไรเนี่ยคิดนิดนึง
อืม
ถ้าให้เขามาหลอกเนี่ยสูญเงินเป็นแสนเป็นล้านลงเขานะหนึ่งเนี่ยมันน่าอายเขานะ
โอ้ย
พ่อ
เออ
ก็เลยบอกว่าอ๋อช้าไปแล้วไปเรียนมาแล้ว <laughs> ก็เลยบอกว่าเอ้า เออช่างมันงั้นก็ปล่อยปล่อยผ่านไปก็ไม่เป็นไรพ่อบอกไปสิต้องไป
อืม
เขาขยันขยันขยอให้ไปก็บอกว่า
อืม
ไม่เอา
อืม
คือพ่อโดนล้างสมอง
โอ้โหนี่อีก step หนึ่ง
ก็ไม่ไป ก็ไม่ไปก็ไม่สนใจแล้วคือเหมือนกับเวลาก็ผ่านไปสักพักเขาก็มาชวนใหม่
อ่า โอ้โหความพยายามพ่อนี่สุดยอดเลยนะ
เขาก็บอกว่า เนี่ยคือตั้งแต่เขาอยู่แบบอยู่มาจนถึงทุกวันนี้เขาก็คือเหมือนกับ อยู่ในวงการด้านแบบพอดูฮวงจุ้ยใช่ไหมคะเขาก็
จ้ะ
ดูที่ดูอะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาบอกว่าคนเนี้ยจริงๆสอนได้แล้วก็ไม่ได้สอนแบบทฤษฎีนั่งอ่านตามหนังสือ
อืม อืม ครับ
สอนแบบใช้ได้จริงเลย
อืม
เราก็แบบไม่สนใจ
โอ้โหนี่รอบที่สามแล้วยังไม่สนอีกอ่า
ไม่เคยมีความคิดว่าจะ
ฮะ
สนใจเพราะว่าด้วยลักษณะงานที่ทำ
ครับ
คือไม่มีเวลา
ครับ
คือบินไปบินมาอยู่แล้วแล้วก็ ยังสนุกกับการ
อ่าตะเวนกินเที่ยวช็อป
กินเที่ยวใช้ ถูกต้องก็คือ
ด้วยรายได้ของเราเยอะอืม
ใช่ก็คือยังสนุกกับการแบบอยู่อย่างนั้นยังไม่ได้มีคิดว่าจะต้องแบบ
ครับผม
ต้องเดือดร้อนอะไรถึงเรื่องเงินแล้วก็
อืม
มันก็ถึงจุดที่อยู่ดีวันหนึ่งก็มารู้ว่าที่บ้านคือมันเขาทำเคยทำธุรกิจไว้แล้วเขาก็มีหนี้
ครับ อืม
เราก็เลยพอมีเงินเก็บอยู่จากการที่ทำงานมาเราก็เลยโอเคไม่เป็นไรเรามีเงินเดี๋ยวเราทำงานได้อีกเราก็เก็บได้อีกเราก็เอาก้อนหนึ่งเนี่ยไปจ่ายเอาบ้านออกมา
ครับ อ่า
เสร็จปุ๊บเราก็ไม่คิดอะไรตอนนั้นก็ไม่คิดไม่เคยรู้สึกรู้สมอะไรสักอย่างเลยแล้วก็ทำงานไปทำงานหาเงินจากการบินแล้วก็มันมาถึงจุดหนึ่งที่ว่า
อืมอืมอืมครับ
พออายุมากขึ้นแล้ว แต่ก่อนไม่เคยป่วยไม่เคยเข้าโรงพยาบาลอะไรที่แบบหนักๆแล้วปีปีหนึ่ง
อืม ครับ
ปีสักปีที่แล้วอ่ะในช่วงเวลาประมาณสักไม่เกิน6 เดือนอ่ะ
ครับ
หาหมอไปเกือบ10 รอบ
อ๋อ
เข้าโรงพยาบาลบ่อยมากแล้วก็ <clears throat> อะไรนิดอะไรหน่อยอ่ะก็ไม่สบายอย่างตอนเนี้ยค่ะคือไม่สบายเป็นหวัดมาประมาณ2-3
ครับ
อาทิตย์แล้วอ่ะ แล้วอาการหายจากแต่ก่อนมันจะหายเร็วมากเดี๋ยวเนี้ย
อืม ครับ
มันจะหายช้ามาก
อื
คืออย่างตอนนี้คืออาการหวัดหายแต่ว่า
ม
มันด้วยความที่เราต้องบินทำงานเรื่อยๆ
อืม
มันก็ยังไม่กลับมา100%อะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็เลยทำให้เรารู้สึก
อืม
ว่าเอ๊ะมันไม่ใช่ละ มัน
อืม
เราจะเอาสุขภาพไปแลกกับเงินที่เราได้มาเยอะๆอย่างนี้จนแก่เลยเหรอ
อืม
ซึ่งคนอื่นๆเขาก็อาจจะทำได้แต่ว่าแต่อย่างเรา
ครับ
สำหรับเราเราคิดว่ามันไม่ใช่ละเราอยากได้สุขภาพแล้วก็ที่สำคัญคือพอคุณแม่เขาอายุมากขึ้นเขาต้องการเวลาจากเรามากขึ้น
อืม อืมอืม
คือเราพอเราไปบินกลับมาเราก็อยากพักผ่อนอยากอยู่บ้าน เออแต่เขาอยากจะแบบไปนู่นสิไปนี่สิไปกินข้าวนู่นนี่นั่นหรือแบบไปเที่ยวต่างจังหวัดหรืออะไรเงี้ยซึ่
อืม อื
งเขาต้องการเวลาจากเรามากขึ้นตรงเนี้ย
ม ครับ
เราก็เลยรู้สึกว่าถ้าเกิดเรายังทำอาชีพนี้ต่อไปอ่ะมันก็ทำได้ มันก็มีเงินมีรายได้เข้ามาแต่มันไม่ได้ตอบโจทย์ชีวิตเราที่ว่าเราต้องการ มีความสุขกับการใช้ชีวิตแล้วก็สุขภาพดีแล้วก็ที่สำคัญคือเวลาให้ครอบครัว
อืม ครับ
ก็เลยแบบโอเคโอเค เรียนก็ได้พ่อก็เลยไลน์ไปถามพ่อพ่อเขายัง
อ๋อนี่ถามเองละถามเองละ
เปิดอยู่เป้า
เออ
<laughs> ก็ถามเขาอย่างนี้แล้วเขาก็เหมือนกับส่งลิงก์มาให้อะไรเงี้ยค่ะส่งแบบส่งไลน์มาให้ก็เลยแบบเข้าไปดู
อืม
ก็ดูสักพักใหญ่ๆเหมือนกันกว่าจะ ก็ประมาณสัก2-3 เดือนกว่าจะตัดสินใจมาเลยเรียนคอร์สชวนคุณรวย
อืม ปีที่แล้ว
ปีที่แล้วใช่
อืมแล้วเรียนแล้วเป็นไงเขาหลอกเราไหม
โอ้โห <laughs> ไม่หลอกค่ะเรียนแล้วตอนนั้นเรียนแล้วแบบเฮ้ย
<laughs> ไม่หลอก
คนที่เขาไม่มีอะไรเลยเขาติดลบเขาสามารถทำได้อะ
อืม
เราก็ต้องทำได้ดีอะไรเงี้ย
อื ม
แค่เชื่ออย่างเดียวเองอะมันไม่ได้เสียหายอะไรเลย
ครับ แล้วหลังจากนั้นทิ้งเวลาไปเป็นปีเลยได้อะไรมามั่งไหม
อันดับแรกเลยคือได้ความเชื่อเลย
ครับ
คือเชื่อว่ามันต้องทำได้มันต้องมีหนทางแต่ว่า
อืม
เราก็อยากจะเหมือนกับศึกษาให้มากกว่านี้เพราะว่าเราเริ่มจากการที่เราไม่มีเบสิกไม่มีพื้นฐานอะไรเลยก็เลยแบบหาความรู้เริ่มหาความรู้เริ่มอะไรเงี้ยแล้วก็อยากจะมาเรียนคอร์สสร้างเก่งเนี้ยค่ะ
ครับ อืม อืมอืม
ตั้งแต่หลังจากที่เรียนจบคอร์สชวนคุณรวยคราวที่โน้นแต่คือไม่มีโอกาสได้มาเลยเพราะว่าเวลามันไม่ลงตัว
เป็นปีเลยนะ ครับ
มันต้องเป็นตรงกับเสาร์อาทิตย์2วันซึ่งมัน
อืม เป็นช่วงที่เราบินตลอดด้วย
ใช่ค่ะ
อืม
แล้วมันต้องเป็นลงหยุดเสาร์อาทิตย์อะค่ะ2 วัน
อื ม
ซึ่งมันจะหยุดเสาร์อาทิตย์2วันเลยเนี่ยมันก็น้อยมาก
อืม
อาจจะได้หยุดเสาร์หรือได้หยุดอาทิตย์หรืออะไรเงี้ย
แล้วทำไมครั้งนี้มาได้อยู่เสาร์อาทิตย์2 วัน
ก็ คือเอาจริงๆเลยคือแบบมันทิ้งเวลามานานแล้วแล้วอยู่ดีเกิดอะไรโดนใจขึ้นมาไม่รู้พอแบบช่วงปีใหม่ จำได้เลยว่าช่วงปีใหม่วันที่ตอนนั้นบินอยู่เกาหลี
อ่า
แล้วระหว่างบินกลับอะไรเงี้ยเรารู้สึกว่าเฮ้ย ปีปีหนึ่งมันผ่านไปเร็วมาก
อืม
แล้วเรายังไม่ได้ทำอะไรเลยอ่ะ
อื
เออ
ม
ถ้าเราจะทำอยู่อย่างเงี้ยเรา ทีแรกตั้งใจไว้ว่าถ้ามาทำอสังหาจริงจังเนี่ยจะใช้เวลา10 ปี
อืม
ที่จะเป็นแอร์แล้วก็จะค่อยแบบค่อยเลิกแล้วก็อย่างเงี้ยแต่พอมาเรียนวันนี้บอกโอ๊ยนานที่เป่งเลย10
อืม
ปี <laughs> เอาเหลือ3 ปี5 ปีพอแล้ว
เออเวลาลดหวบไปครึ่งหนึ่งเลยนะเออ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 
ใช่ ก็เลยแบบเออต้องทำได้ดิคือแค่อาจารย์เนี่ยบอกว่าแค่เชื่ออย่างเดียว
อืม อืม
ซึ่งมันก็จริงแค่เชื่อ
ได้ที่มาด้วยใช่ไหมตอนนี้ช่วงที่เรียนหลังนี้
คือ คือก่อนหน้าเนี้ยคือตั้งแต่ที่คุณพ่อเขาเคยบอกไว้ว่าแบบเราต้องทำเกี่ยวกับอสังหานะคือดวงเราได้โฉลกอะไรเงี้ย
อืม
เราก็ไม่เชื่อแต่ว่ามันก็จะมีคนแบบ เอาที่มาให้เอาโฉนดมาวางให้เราแล้วก็บอกว่าขอเงินเท่านี้นะซึ่งเงินมันไม่ได้เยอะอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม อืมอืมอืม
เราก็ด้วยความที่ มีตังค์ตอนนั้นไม่ค่อยคิดอะไรมากมายก็อ่ะได้ได้ได้ก็
อืม ครับ อืม
เอาไปก่อนอะไรเงี้ยแล้วก็คือ
อืม
พอได้มาแล้วก็ มันเข้ามาพร้อมๆกันหลายๆอย่างที่แบบ ได้มาแล้วทำอะไรอ่ะ ได้มา
ต่อไปไม่ได้ไปต่อไม่เป็น
ได้ ใช่ได้มาแล้วเราก็ไม่รู้ว่าจะทำอะไรแล้วที่ที่ได้มามันแบบมันก็กระจัดกระจาย
อืม อืม
แล้วก็แบบ ไม่ได้แล้วต้องทำอะไรสักอย่าง
อืม
เราจะปล่อยให้แบบปีปีหนึ่งผ่านไปแล้วอยู่เฉยๆแบบเนี้ยมันไม่ได้อะ
อ
ใช่ค่ะก็เลยแบบก็เลยเริ่มเป็นจุดเริ่มต้น
ืม
แล้วก็ คุณพ่อชอบส่งคำคมของอาจารย์เอกมาให้
อ๋อมีส่งต่อด้วยมีส่งต่อด้วยมีบิวด้วยใช่ไหม
<laughs> ใช่ค่ะเขาก็แบบ
<laughs> โอ้
ชอบส่งมาให้อะไรเงี้ยแค่เชื่อเขาบอกแค่เชื่ออย่างเดียวมันไม่เสียหายเลยนี่คือแบบ
อืม
มันเหมือนกับอย่างคือคุณพ่อเขาก็เขาสอนด้วยแล้วก็เป็นซินแสฮวงจุ้ยอย่างนี้ใช่ป่ะคะเขาก็บอกว่า
อืมอืมอืม
ก็เหมือนกันกับฮวงจุ้ยแค่ขอให้เชื่อ ทุกอย่างมันอยู่ที่ความเชื่อ
อื
ใช่ค่ะ
ม <laughs> โอเค
เขาก็เลยบอก ลองดูสิมันไม่มีอะไรเสียหายเราไม่ได้เสียตังค์อะไรสักบาทเลยแค่เชื่ออะไรเงี้ย
อ่า
ก็เลยแบบโอเคแล้วพอมาก็ดีใจที่เชื่อ
อ๋อมาถูกทางแล้วเนาะ
ใช่มาถูกทางแล้วค่ะคือแบบ ยิ่งแบบมันทำ
ตอนนี้มีโปรเจกต์ในหัวแล้ว
มีโปรเจกต์มีไอเดียเยอะมากเลยค่ะจากการที่มาเรียนแต่คือ
เลย โอ้
มันก็ต้องหาประสบการณ์หา partner หาอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็
แล้วก็เรื่องเวลาที่เราจะต้องบินตลอดด้วยว่าพรุ่งนี้ก็ต้องบินนี่
อ๋อเวลาไม่เป็นปัญหาแล้วค่ะตั้งแต่มีความเชื่อนี่เวลาไม่เป็นปัญหาเลยค่ะ
เอาจริงเหรอจัดเวลาได้เลยใช่ไหม
แค่เชื่ออย่างเดียวเดี๋ยวทุกอย่างมันก็ตามมาเอง
โอ้ยยอดเยี่ยมมากนะครับก็ โอเคถ้างั้นก็ขอให้น้องอายนะฮะซึ่งเป็นนางฟ้าอยู่บนฟ้านั่นแหละกำลังจะลงมาที่ดินแล้วประสบความสำเร็จในสิ่งที่พ่อเชื่อว่าเราทำอสังหาได้นะครับเป็นเศรษฐีร้อยล้านจากอสังหานะครับขอบคุณมากขอบคุณมากครับ
ใช่ สาธุค่ะขอบคุณค่ะ